จี้พรรคส้มยื่นซักฟอก สลัดปมอิงแอบลับๆกับตระกูลชินวัตร ศาสตราจารย์ดร.ไชยันต์ไชยพร อาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์เฟซบุ๊กว่าเรียนพรรคประชาชน สภาจะเปิด 3 กรกฎาคมนี้ หากพรรคประชาชนไม่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองธาร ทั้งๆที่พรรคมีจำนวนสสมากพอที่จะขอเปิด ก็แปลว่าพวกคุณยังให้ความไว้วางใจแพทองธาร ในอนาคต หากพวกคุณจะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกคนใด ที่ไม่ได้ทำงานแย่อย่างนายกคนนี้ คุณจะมีคำอธิบายอย่างไร การอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจไม่ได้ลงเอยอย่างที่คุณคาดหวัง นายกอาจจะยังได้เสียงเกินครึ่ง อาจไม่มีการยุบสภา แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยสสฝ่ายค้านที่มีคุณภาพ คือการทำหน้าที่แทนประชาชน ในการซักถาม ติติงสิ่งที่นายกได้ทำลงไป เชื่อว่าถ้าพรรคประชาชนเลือกทำตามหน้าที่ และครองรองของผู้นำฝ่ายค้าน ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพตามแบบแผนระบบรัฐสภาของตะวันตก พรรคประชาชนจะได้รับความเชื่อมั่น และไว้วางใจว่าไม่เล่นการเมืองแบบอิงผลประโยชน์ของพรรคเหนือมาตรฐานทางการเมืองสากล แม้อาจจะไม่มีการยุบสภาโดยเร็วตามที่พรรคต้องการ แต่เชื่อว่าหากทำตามหน้าที่แล้วยุบสภาเมื่อไหร่พรรคท่านจะได้คะแนนนิยมมากขึ้น โดยไม่มีใครคิดว่าท่านแอบเป็นพันธมิตรแบบลับๆกับตระกูลชินวัตร